ได้เวลาเติมพลังอาหารเพื่อสุขภาพกันนะคะ วันนี้เราก็ทำเมนูส้มตำปรับสมดุลนะคะ กับธัญพืช เก้า ชนิด แล้วก็มีเสาวรสด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนมาก เราก็ต้องเป็นดื่มน้ำสมุนไพรที่ถูกกับเราฤทธิ์เย็นขอเป็นน้ำย่านางสกัดนะคะ ผสมน้ำดื่ม ช่วงนี้เราก็ กินน้ำเย็นได้นะ แต่ว่าต้องปริมาณกำลังดีนะคะ ก็นิดหน่อยพอก่อนอาหาร สิบห้า นาที เพราะว่าร้อนเกินนะคะ อันนี้เรากินไปแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็มาต่อด้วย สูตรของคุณหมอเกี่ยวกับบำรุงสายตานะคะ ก็เป็น น้ำนม ถั่วเหลือง แต่ว่าไม่มีน้ำเต้าหู้นะ เราก็จะเป็นลองเป็นดีน่า กาบ้าดูนะคะ แล้วก็แช่เย็นเจี๊ยบเลยนะ บีบมะนาว วิตามินซีสดๆลงไปจากธรรมชาติ ขยับเลยนะ โอ้แก้ว แก้วเล็กไปนิดนะ มันจะล้น แล้วก็เปลือกมะนาวเหมือนเดิมนะคะ เราก็ มีแก้วไว้ใส่เปลือกมะนาวที่นี่แล้ว แล้วเราก็ ทำเป็นแช่น้ำมะนาว อันนี้เย็นนะ ไม่ใช่มะนาวอุ่น เพราะตอนนี้อุ่นไม่ไหวละ ร้อนเกิน อีกสักซึกนึง โอ้โห อันนี้น้ำเยอะมาก เดี๋ยวไปในส้มตำนะ เอาละ ประมาณ หนึ่งนาทีนะคะ คน เขาก็จะเริ่มเป็นวุ้นนะ แอบชิม หืม เปรี้ยวแล้ว โอเคเลย ทีนี้เราก็ เมื่อกี้เราก็ไปเก็บดอกอัญชันมานะคะ ก็สักประมาณสามดอก กดน้ำร้อนใส่ อ๋อ ล้างให้สะอาดนะ มันจะมีแมลงตัวเล็กๆอยู่ตรงขั้ว นี่นะคะ สวยๆแบบนี้ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง แช่เย็นก็ได้นะ แล้วก็วันนี้มีแอบกินโกโก้เย็นนะ เดี๋ยวไปแช่เย็นไว้ อ้าว แล้วก็จะเป็น ส้มตำ แล้ววันนี้ผลไม้ของเรายึดลิ้นเย็นก็คือ แตงโมยักษ์ เอาละเรามาชนแก้วดื่มอันนี้พร้อมกันนะคะ ข้าวของเราวันนี้กินกับส้มตำแล้วก็มีน้ำพริกเผาเห็ดนะคะ จากสวนป่านาบุญสาร แล้วก็ธัญพืชนะคะ เก้าชนิด ต้มจืดใส่ใบชายา ดื่มเลย เย็นนุ่มเปรี้ยวมันๆสดชื่นมากเลยนะคะ เนี่ยนะคะ เราก็มาทานอาหารเพื่อสุขภาพกันนะคะ ที่สำคัญคือ ใจต้องอะไรนะ จิตใจคิดว่านี่คือ อันนี้คือการพิจารณาอาหารที่พระอาจารย์สอนก็คือจริงๆแล้ว ทุกอย่างท่านให้พิจารณาเป็นธาตุนะ เพื่อบำรุงธาตุของเรา แล้วตอนที่ฟังท่านพุทธทาสพูดเรื่องการทานอาหารเนี่ยก็คือไม่ได้ทานเพื่อความเสริมกิเลสตัวเองสนุกสนานอะไรเงี้ย ซึ่งเรายังทำไม่ได้อยู่นะ ก็คือให้ทานอาหารอะไรนะ คือให้เป็นธาตุให้หมด ไม่มีเนื้อ ไม่มีผัก ไม่มีผลไม้อะไรเงี้ย คือเป็นธาตุที่จะบำรุงธาตุร่างกายของเรา แล้วก็ท่านก็บอกว่าให้พิจารณารับประทานอาหารเหมือนกับดังกินเนื้อบุตรของตนเองกลางทะเลทราย ซึ่งเป็นเรื่องเล่าที่ว่าครอบครัวเดินไปกลางทะเลทราย แล้วก็ลูกทนหิวไม่ไหวหลงอะไรเงี้ย แล้วก็เสียชีวิตเพื่อให้พ่อแม่ประทังชีวิตเนี่ยต้องกินเนื้อลูกตัวเองเพื่อประทังชีวิตให้ความรู้สึกแบบนั้นเลย ซึ่งอันนี้ต้องขอฝึกเยอะเลยนะคะ ตอนนี้ก็โอเคแล้วกันนะคะ แล้วก็ทานอาหารเพื่อสุขภาพกันนะคะ ไม่เบียดเบียนตนเองและไม่เบียดเบียนสัตว์อื่นแล้วกันนะคะ สดชื่นแจ่มใสพี่รังรักนะทุกคน ดูแลสุขภาพด้วยนะ ร้อนจริงๆ